สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะสำหรับระการเวลาเดอะเทเตอร์จริงๆเนี่ยเราเราอยากให้คนได้ตรหนักนะคะรู้ถึงประวัติศาสตร์นะคะของการ,ราลสันที่เป็นการเสียสละนะคะนะคะในในครั้งนี้นะคะที่เราได้ประเทศไทยนะครัรักษาอาสยามของเรานะะในสนัยครั้งนั้นนะคะและที่นั่รู้สึกก็คือท้าเราย้อนเวลากลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าคาว่า จังหวัดสมุทรปราการนะที่เราเราพูดจะตัวติดปากจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยสมุทรเนี่ยแปลว่านา้ามหาสมุทรปราการแต่ว่าป้อมเพราะฉะนั้นค่ะป้อมปราการของป้อมประจุนั้นคือป้อมที่อยู่ที่ปากอ่าวนะคะปากอ่าวที่ทําหน้าที่ในการรบในครั้งนั้นในวันนั้นในการลุกราของข้าศึกแล้วก็ป้องกันประเทศสยามนั้นไว้ในวันนั้นแล้วก็เพะะนัอนอยากให้เราทุกคนได้ประหนักรู้แล้วก็รับห่วงแหนใน แผ่นดินไทยที่เรารักษาไว้นะคะเร่นของในองค์พระมหากษัตริย์ที่สําคัญที่สุดค่ะและที่ต้องต้องบอกถึงตรงนี้ก็คือว่าขอเล่านิดหนึน่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคําว่าประการที่ที่ได้พูดไม่รู่พูดเนี่ยแม่น้าเจ้าพระยาทั้งหมดเ่ยมันมีร้อมประการทั้งหมด20กว่าป้อมคือ25ป้อมนะคะหนึ่งในนั้นมีร้อมประจุนแล้วก็ป้อมเผยชสมบทรที่ทําหน้าที่เนี่ยค่ะที่ตัานข้าศึกไว้ทางน้ำนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือ เป็นวิสัยทัศน์ของพระเจ้าแผ่นดินของเราในสมัยก่อนก็ค th like ือรัชกาลที่สามที่สั้นทงสร้างป้อมทั้งหมดในสมัยของท่านนะคะแล้วมาทำดุปบำรุงแล้วก็ปรับปรุงนะคะสร้างต่อในสมัยของรัชกาลที่สและมาได้ใช้ในรัชกาลที่5้านะคะซึ่งจริงจริงจริงที่พี่ที่พี่ตู่ได้ไปที่ป้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นป้อมผีชื่อสมุทรและป้อมประชุนนั่นก็คือว่าอิ อิฐนะคะอิฐที่สร้างป้อมต่างๆเนี่ยค่ะสมัยก่อนเราใช้จากที่อยุธยาแต่ในสมัยท่านน่ท่านก็นํามาปรับปรุงใหม่ก็คือนําเข้าจากประเทศอกฤษถ้าไปดูทุกวันนี้ยังมีอิฐเหล่านั้นให้น้องได้เห็นอยู่ที่เป็นป้อมต่างๆที่สร้างให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่อป้องกัน่ารสิ่งาที่มันจที่สุดก็คือท่านทรงสั่งปืนเสือหมอบมาด้วยปืนเสือหมอบที่ใช้สู้รบในทางนั้นท่านสั่งมาจากต่างประเทศซึ่งสคัญสมัยที่สุดในการนั้นนะคะและรวมไปถึง เงินถุงแดงที่บอกทำไมถึงมีเงินถุงแดงเพื่อทก้ซึ่งสมัยก่อนคือสมัยรัชกาลที่3ท่านก็จะถือที่ท่านมีการค้าที่สําคัญกับต่างประเทศท่านบอกท่านรับสั่งว่าให้เก็บเงินถุงแดงนี้ไว้เพื่อสําหรับเวลาที่บ้านเมืองต้องใช้ใน,นิยามขับผันแล้วก็ได้ใช้จริงๆค่ะเงินถุงแดงทั้งหมดในการซื้อประเทศสยามคับ อยากมีสิทธิ์อยากมีสิทธิ์เข้าประการเวลาเนี่ยค่ะต่างจากค่ืมอย่งไบ้างคะแล้วก็ม like ีความพิเศษออะไรอลไรบ้างแตกต่างแน inhos, athletes, ่เพราะทุกคนที่เป็นนั่งในวันนั้นนะคะเราจะอยู่ในที่ที่เกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆนั่นคือที่ป้อมประจุนที่บอกนะคระว่าเป็นป้อมแรกที่ฝักเอาที่สู้รบกับประเทศที่เข้ามารุกรานนะคะและจุ่หมาที่สุดก็คือการย้อนเวลากลับไปเนี่ยโดยการที่เล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่องที่บอกว่า ผ่านม่านน้ำเราจะมีเรือรบหลวงนะคะที่อยู่ตรงนั้นแต่ฉากวิีทั้งหมดจะร้อยต่อกันมานะผ่านประการเวลาเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นทั้ง5องค์ทั้งหมดเนี่ยจะถูกเล่าโดยนักแสดงทั้งหมดที่มาด้วยความรักนะคะมาด้วยใจจริงๆต้องขอบคุณมากๆที่มาสแสดงในประการเวลาในคอนเทนเตอร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยรู้สึกก็คือน้องเดียวจะอยู่ในเหตุการณ์ในในสารที่จริงนั้นแล้วนะคะที่สำคัญที่สุดบทเพลงทุกเพลงจะถูกแต่งขึ้นใหม่ แต่งขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมในเหตุการณ์ของประยการเวลาเดอะเทเตอร์ค่ะท่้ชงค์กรภายในงานคขาก็มีอะไรมาครับนอกจากการสแสดงในนักเดือดจักรแสดงโอ้เดี๋ยวพี่อขอพูดเล็กๆนีดค่ะแต่กลิ่นดีนิดนึงค่ะนอกเดือดจากนักแสดงของน้นนองๆทั้งหมดแล้วนะคะที่เหลือนีอคุณลุยซ่าน้องดิลลี่นะคะแล้วก็คุณโอตัสตบ,บีแล้วก็น้องสปาร์ตด้วยนะคะมีดาราอย่างรุ้งพี่นะคะที่ให้เกียรตินะคะอย่างที่บอกนะคะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนกนารจัดการมาสองครั้งนะคะด้วยด้วยด้วย,วยบังเอิญด้วยระยะเวลานะคะที่ไม่ชันเจนท่านก็ยังให้คิวเหมือนเดิมนะคะว่ายัางที่จะมางานเนเธอร์ประเทศเพื่อเป็นการแสดงในประการเวลาเดีย,ยร์เจนั่นคือพี่ตุนน๋นคุณประมาชชุแล้วก็คุณแทนเคเขนม้น,นะคะต้องเป็นมากมากเลยนะคะเมื่อสั้นที่ถามเรื่องของส่วนอื่นภายในงานนะคะแน่นอนค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้จริงๆแล้วนอกเหนือจากสิ่งที่เรา,เดาได้ รับรู้ถึงประวัติศาสตร์นะครับของจังหวัดสุรากานที่เราผ่านอะไรมาบ้างในช่วงเวลาน,นั้นนะเป็นสิ่งที่สําคัญมากสำหรับคนสุรากานเองและสำหรับคนไทยทุกคนอยู่เชื่อได้ว่านะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆท่านจะได้รับความสุขกับการได้ช้อปปิ้งนะต้าเรียกว่าเป็นการช้อปปิ้งดีงกว่านในช่วงเวลาที่ก่อนจะถึงการการชมนะักเตอร์นะคะจะมีสินค้าจากผู้ประกอบการต่างๆที่เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสุรากานนะคะพื่อจะให้เป็นตลาดนะคะนครขึอนขันเล็กๆของชุมชนสุรากานค่ะมามาได้ภาพ สองกันแล้วก็มาได้ชิมช็อปกันในวันนั้นด้วยกัค่ะขอบคุณนะคะวันนี้งาบ้างได้มาร่วมงานกับการเวลาครับครับก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากนะครับเพราะว่าเป็นละครเวทีครั้งแรกในชีวิตครับปกติก็เล่นละครทีวีมานะเป็นสิบปีนะครับถ้าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นะละครมิวสิควลด้วยครับก็ยิ่งแบบ รู้สึกตื่นเต้นต้อแล้ก็ใช่ครับต้องร้อง,องด้วยก็รู้สึกดีใจมากครับแต่ว่าที่สำคัญครับคือเรารู้สึกว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเพราะว่าเป็นเรื่องที่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ครับก็คือเรื่องรศ1 1 2นะครับแล้วเราก็ได้รับบทเป็นทหารฝรั่งเศสคนหนึ่งครับ แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมนะครับพอมนเป็นครั้งแรกล้วมันต้องเตรียมตัวอะไรเป็นยี่สิบครับหนายถเป็นแบบละครเวทีแล้วก็ต้งองง้อเพลงอีก้วนะครับคก็ความจริงเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเพืพ่อนๆเราที่เคยเล่นละครเวทีนะครับก็คือขอคาแนะนําคือเราก็ไม่ทราบว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเราแล้วก็ทางทีมงานก็แจ้งเรามาว่าแบบเพลคิวซ้อมจะหนักหน่อยแล้วก็เรื่องเพลงเราก็จะต้องซ้อมให้เตะบวกกับว่าเป็น ลงใหม่ที่แต่งขึ้นมาด้วยครับใช่ครับก็คิวซ้อมก็เทให้อย่างหนักเลยครับหน่ะคะาค่ะมิลลี่เองก็ดีใจมากๆคะ่ะที่ได้เป็นส่วนของประการเวลาเดอะเทเตอร์เพราะว่าได้ร่วมง,งานกับพี่นักสแสดงแล้วก็นักร้องหลายๆท่านที่มีชื่อเสียงแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการ ่ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะในส่วนของรอ202ให้คนไทยเนี่ยได้รู้เรื่องเรื่องราวไปด้วยแล้วก็ได้มีความสนุกในเรื่องของอมิวสิควลที่เราจะจัดแสดงขึ้นด้วยอย่างงี้ะคะ่ะนมองกล้องไว้นะครับ 1, 2, 3, 1, 2, 1> นึ่งสองสามหน่งมมีหลายกล้องนะครับ